เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้า นางศรีสุวรรณกุลสิงห์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ชำนาญการ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านสว่างโนนแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สภาพปัญหา การเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์มีความสำคัญมาก เพราะช่วยพัฒนาทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ มีเหตุผล มีแบบแผน ทำให้แก้ปัญหาได้ดีขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การเงิน และการวางแผนชีวิต ช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ มีความอดทน และเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษาต่อในหลากหลายสาขาวิชา ซึ่งจากการจัดการเรียนการสอน รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านสว่างโนนแดง ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบ เรื่องเงินและบันทึกรายรับรายจ่าย พบว่าในเรื่องการบวกลบจำนวนเงิน นักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องการบวกและการลบจำนวนเงิน จึงทำให้ไม่สามารถอธิบายหลักการบวกและการลบจำนวนเงินได้ สอง นักเรียนไม่สามารถแสดงวิธีการหาคำตอบ เรื่องการบวกและการลบจำนวนเงินได้ จากปัญหาดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการบวกและการลบจำนวนเงินที่ค่อนข้างต่ำ ทำให้ครูผู้สอนได้ศึกษาค้นคว้าวิธีการสอน และศึกษาวิธีการสร้างนวัตกรรม หรือสื่อการเรียนการสอน เพื่อนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ให้แก่ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง จึงได้นำการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลอง รวมกับชุดสื่อร้านค้ามหาสนุก มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เรื่องการบวกและการลบจำนวนเงินสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลอง รวมกับชุดสื่อร้านค้ามหาสนุกนั้น เป็นการสอนที่ครูผู้สอนได้สร้างสถานการณ์เสมือนจริงให้กับผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ สวมบทบาท และตัดสินใจแก้ปัญหาภายใต้กฎกติกาที่คล้ายกับสถานการณ์จริง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะ การคิดวิเคราะห์ และการถ่ายโยงความรู้จากทฤษฎี สู่การปฏิบัติจริงอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการเรียนรู้และประสบการณ์ทำให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และมั่นใจในการนำไปใช้ โดยขั้นตอนในการจัดการเรียนการสอนแบบสถานการณ์จำลอง มีขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นสร้างแรงจูงใจและระดมความคิด ขั้นนี้ครูผู้สอนก็จะกำหนดเป้าหมาย การเรียนรู้ในเนื้อหาสาระ และสร้างแรงจูงใจ โดยการเล่นเกม หรือเล่าเรื่อง บรรยายสถานการณ์ เสนอเหตุการณ์ ให้สอดคล้องกับประเด็นเนื้อหาค่ะ ขั้นที่สอง ขั้นวางแผนการเรียนรู้ เป็นขั้นตอนที่กำหนดบทบาทของนักเรียนตามสถานการณ์จำลองที่ได้กำหนดไว้ และจัดเตรียมอุปกรณ์ สถานที่ สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ขั้นที่สาม ขั้นการรับรู้ โดยครูผู้สอนได้ให้ความรู้ตามเนื้อหาสาระของการเรียน และให้นักเรียนทบทวนความรู้จากประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน ผ่านการเล่าประสบการณ์ และเชื่อมโยงความรู้เดิมกับเนื้อหาที่เป็นความรู้ใหม่ในคาบเรียนค่ะ ขั้นที่สี่ ขั้นปฏิบัติการเรียนรู้ เป็นขั้นตอนที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ และครูผู้สอนจะคอยสังเกตพฤติกรรมจากการทำกิจกรรมนี้ค่ะ ขั้นที่ห้า ขั้นการสะท้อนกลับ เป็นขั้นตอนที่นักเรียนจะได้นำเสนอสิ่งที่ตนเองได้ทำกิจได้จากกิจกรรม จากนั้นครูและนักเรียนก็จะร่วมกันตรวจสอบผลงาน และประเมินชิ้นงานของแต่ละกลุ่มค่ะ ขั้นที่หก ขั้นสรุปผล ขั้นนี้ครูและนักเรียนก็จะร่วมกันสรุปบทเรียน สรุปประเด็นนะคะ ผู้เรียนก็จะบันทึกความรู้เป็นลายลักษณ์อักษร ครูจะมีหน้าที่คอยแนะนำเพิ่มเติม สิ่งที่ผู้เรียนต้องการจะแก้ไขในการเรียนรู้ครั้งต่อไปค่ะ ดิฉันจึงคิดว่าการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลอง ร่วมกับชุดสื่อร้านค้ามหาสนุกนั้น จะช่วยแก้ปัญหาในการเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกและการลบจำนวนเงินของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านสว่างโนนแดง ให้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ซึ่งในคลิปการจัดการเรียนการสอนของดิฉัน มีขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบสถานการณ์จำลอง ร่วมกับชุดสื่อร้านค้ามหาสนุก เรื่องการบวกและการลบจำนวนเงินดังนี้ หนึ่ง ครูจะกล่าวทักทายนักเรียน จากนั้นคุณครูก็จะแจ้งจุดประสงค์ และเนื้อหาที่จะเรียนในวันนี้ค่ะ สอง นักเรียนนั่งเป็นกลุ่มตามที่ครูแบ่งไว้ จากนั้นก็จะร่วมกันเล่นเกมและร้องเพลงรวมเงิน สาม นักเรียนและครูร่วมกันสนทนาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าต่างๆในชีวิตประจำวัน โดยให้ตัวแทนนักเรียนเป็นผู้ออกมาเล่าประสบการณ์ เช่น ซื้อสินค้าทั้งหมดกี่ชิ้น เป็นเงินเท่าไหร่ ชิ้นละกี่บาท รวมแล้วต้องจ่ายเงินกี่บาท และต้องได้รับเงินทอนเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นก็จะร่วมกันอภิปรายแก้ปัญหาว่าการซื้อขายของจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการบวกลบจำนวนเงิน เพื่อทราบจำนวนเงินที่จะต้องจ่าย หรือเงินทอนที่จะได้รับค่ะ สี่ ครูยกสถานการณ์จำลอง หรือสถานการณ์ตัวอย่างเกี่ยวกับการบวกและการลบจำนวนเงิน โดยครูจะติดบัตรภาพ บัตรสถานการณ์ จากนั้นครูก็จะนำบัตรหน่วยเงินบาทและหน่วยเงินสตางค์มาติดไว้บนกระดาน แล้วก็จะถามนักเรียนว่าตัวเลขเงินไหนอยู่ในหน่วยบาท ตัวเลขเงินไหนอยู่ในหน่วยสตางค์ เมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้วก็จะช่วยกันหาคำตอบ โดยแสดงวิธีการบวกและการลบต่อไปค่ะ ห้า นักเรียนแต่ละกลุ่มจะรับบทบาทเป็นลูกค้า แล้วคุณครูก็จะมอบตะกร้าซื้อของซึ่งในตะกร้าจะประกอบด้วยปากกา และเงินจำลองจำนวน หกพัน บาท ซึ่งแต่ละกลุ่มจะได้เท่ากันค่ะ จากนั้นครูก็จะแจ้งกติกา และวิธีการทำกิจกรรมร้านค้ามหาสนุกให้นักเรียนได้ทราบ เมื่อนักเรียนทราบกติกาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสนทนากันเพื่อให้ตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคน มาสำรวจสินค้าที่จะทำการซื้อ และกลับไปวางแผนการเลือกซื้อในกลุ่ม จากนั้นก็ให้ตัวแทนกลุ่มกลุ่มละสองคนมาเลือกซื้อสินค้าจำนวนสามรายการ จากร้านค้ามหาสนุก ซึ่งรายการที่จะต้องซื้อมีมูลค่าหลักพัน มีมูลค่าหลักร้อย และมูลค่าหลักสิบ ตามลำดับ จากนั้นซื้อเสร็จแล้วก็จะช่วยกันนำรายการสินค้าไปติด และเขียนแสดงวิธีการหาราคารวมสินค้าที่ซื้อ เพื่อชำระเงินให้กับร้านค้า และหาเงินคงเหลือจากการซื้อของ และตรวจสอบความถูกต้องลงในกระดานที่ครูแจกให้ค่ะ เจ็ด นักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยในการนำเสนอจะนำเสนอรายการสินค้าพร้อมทั้งแสดงวิธีหาผลรวมสินค้าที่ซื้อและวิธีหาเงินคงเหลือค่ะ แปด ครูและนักเรียนก็จะร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง และสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน ดังนี้ค่ะ การหาผลบวกหรือผลลบเกี่ยวกับจำนวนเงินทำได้โดยการนำเงินที่เป็นหน่วยเดียวกันมาลบหรือมาบวกกันค่ะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง จากการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลอง รวมกับชุดสื่อร้านค้ามหาสนุก เรื่องการบวกและการลบจำนวนเงินพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สามารถอธิบายหลักการบวกและลบจำนวนเงินได้ โดยผ่านเกณฑ์การประเมินทุกคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สามารถแสดงวิธีการหาผลบวกและผลลบจำนวนเงินได้อย่างถูกต้อง ผ่านเกณฑ์การประเมินทุกคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ และ สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีความรับผิดชอบ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ซึ่งผ่านเกณฑ์การประเมินทุกคนคิดเป็นร้อยละร้อยค่ะ สรุปก็คือจากการที่ข้าพเจ้าได้นำเอาการจัดการเรียนรู้สถานการณ์จำลอง รวมกับชุดสื่อร้านค้ามหาสนุก เรื่องการบวกและการลบจำนวนเงินมาจัดการเรียนการสอน ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม พบว่าผู้เรียนสามารถนำความรู้จากการทำกิจกรรมนะคะ สถานการณ์จำลองมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างชิ้นงานกลุ่ม และสร้างชิ้นงานรายบุคคลได้ สามารถอธิบายและแสดงวิธีการหาคำตอบของการบวกและการลบจำนวนเงินได้อย่างถูกต้องค่ะ นอกจากนี้กิจกรรมนี้ยังเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความรับผิดชอบ และมีความใฝ่เรียนรู้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ